สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีรายการจัดส่งให้กับ ลูกค้าของเราที่ ผมจัดโปรไปก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเหมาไปเลยแสนเดียวนะครับเหมาไปเลยแสนเดียววันนี้ลูกค้ามาเอาแล้วครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาสิ้นเดือนนะครับเอารถมาเองเนาะเอารถมาเอง ตกใจเหมือนกันนะลูกค้าเอาคันนี้มานะครับตอนแรกปกติจะเอารถพ่วงมาด้วยนะครับก็น่าจะไปไม่หมดในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวจะหารถเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมา โปรโมชั่นที่ผมเคยเปิดไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับเปิดไว้ก่อนหน้านี้นะ แสนเดียว หมดหนี้เลย หมดหนี้เลย ผมเหมาไปก่อนหน้านี้แสนเดียวขึ้นรถเราไปด้วยนะขึ้นรถเราไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเราที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับที่เป็นลูกค้าที่เล่น ไม้เข่งรุ่นใหญ่ของเราตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนี้ก็ รู้ราคาอยู่แล้วครับก็จะไม่พลาดไม่พลาดอยู่แล้วนะครับกับ ราคาที่เรียกว่าฮอตฮิตร้อนแรงจริงๆนะครับกับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์บรรยากาศให้ดู ว่าอันนี้จะส่งลูกค้านะครับทีมงานของผมด้านบนสามท่านก็ เริ่มไขว้เรียงไขว้เรียงเลยครับ ให้ไปพร้อมนะพี่มาแต่กี่โมงอะ
อ๋อผมมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วครับ
แต่เมื่อคืนผมมาก็เห็นพี่แล้วตอนเที่ยงคืน
ครับ
ปกติเนี่ยพี่เจ้าของเขาจะเอารถพ่วง
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้กันก็บอยผมวิ่งวันนี้ผมก็มานี่
มานี่นะ
ครับ
ไม่หมดอยู่แล้วล่ะดูทรงก็ไม่หมดนะครับเพราะว่า มันร้อยกว่าต้นนะ คือผม ผมขายบอกว่าร้อยต้นแสนเดียวนะครับผมบอกว่าร้อยต้นแสนเดียวนะครับโปรโมชั่นที่จัดไปแต่บอกว่าผมให้เพิ่มอีกนะ เกินร้อยอยู่แล้วผมให้เกินร้อยอยู่แล้วนะครับให้ให้เกินร้อยต้นอยู่แล้วนะครับ เรียกว่า ลูกค้าท่านนี้ปลูกไม้เข่งกับผมเนี่ยหลายร้อยต้นแล้วนะครับ เห็นได้ข่าวว่าจะไปปลูกที่แถวแถวข้างสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับข้างๆสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ใช่ไหมพี่แถวแถวบุรีรัมย์ตรงฟุตบอลยูไนเต็ดเนาะ
ข้างสนามบอล
ตรงไหนเอา location นิดนึง
ช่วงไอ้ สนามเลยอยู่หน้าสนามไมโมบาย
อยู่ไอโมบายเลยเหรอข้างๆเลยเหรอ
ครับอยู่ อยู่ข้างหน้าเลยมันอยู่คนละฝั่งกันอยู่เยื้องๆอยู่ฝั่งถนนอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งสนาม
อยู่ฝั่งถนนนะ โอ้เดี๋ยวใครที่ไปสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เห็นเลย
เห็นเลยครับ
เห็นเลยนะครับ
ครับผม
ตรงข้ามไอโมบายสเตเดียม นี่ครับนี่ผมการันตีกับพี่เขาเลยเขาจะไปส่งใช่ไหม นี่ตรงตรงข้ามที่ไอโมบายสเตเดียมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดี๋ยวใคร เดี๋ยวเพื่อไปสนามฟุตบอลก็บินโดรนไงบินโดรนแล้วเห็นแปลงทุเรียนใช่ไหม บินโดรนแล้วเห็นแปลงทุเรียนนะครับก็ให้คิดถึงเลยนะครับว่านี่เป็นไม้จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ ว่าเป็นทุเรียนจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ไปอยู่ที่บุรีรัมย์ครับไปอยู่ที่ แถวแถวไอโมบายสเตเดียมปราสาทสายฟ้านะครับผม ก็ต้นนี้ครับ หมอนทองแล้วก็ใช้คำว่ามันมีหลายพันนะ มีหลายพันมีพวงมณีด้วยนะครับพวงมณีด้วยก็ ผมบอกนะครับวันนั้นผมไลฟ์อ่ะเนี่ยนี่พวงมณีครับสวยๆเลยโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะ ผมเหมาแค่แสนเดียวนะครับผมบอกเลยนะผมผมบอกว่าไปร้อยร้อยต้นนะครับจริงอ่ะผมให้ไปร้อย ร้อยเกินอ่ะร้อยเกินอ่ะคือผมยกเลยเลยผมยกให้อย่างนี้เลย ร้อยเกินน่าจะร้อยยี่สิบกว่าต้นอ่ะคือผมให้ไปเลยนะครับ สำหรับคนที่พร้อมจริงๆที่จะซื้อนะครับ มีแบบเสริมรากให้ด้วย คือมีแบบเสริมรากให้ด้วยนี่ มีแบบเสริมรากให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ผมบอกเลยนะครับในนี้มันจะมีต้นเป็นหมื่น ต้นหมื่นต้นห้าพันทั้งนั้นอ่ะ ต้นละหมื่นต้นละห้าพันทั้งนั้นอ่ะแต่ผมเหมา ถ้ามีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามเราจริงๆนะผมบอกจะเห็นโปรโมชั่นตรงนี้เลยที่ผมโพสต์ไปว่าผมเหมา แสนเดียว หมดเนี่ยผมเหมาแสนเดียว ผมบอกเลยผมขายผมขายได้ภายในชั่วโมงเดียวนะครับ ผมขายได้ภายในชั่วโมงเดียวผมบอกแล้วนะครับว่า ใครที่สนใจก็ได้เลย ชั่วโมงเดียวนะครับได้จริงๆด้วยแหละอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็บอกได้เลยครับว่าผมว่าว่าคุ้มอ่ะ อ่าลองยืนยืนยืนเทียบต้นหน่อยเทียบต้นหน่อยยืนบนนั้น ชูมือชูมือ เห็นไหมคุณเห็นไหมสูงเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบลองชูมืออีกทีหนึ่งชูมืออีกทีก็สองเมตรกว่าๆต้นเนี้ยสี่เมตรสามเมตรสี่เมตรได้แล้วนะครับเห็นไหมสามเมตรสี่เมตรได้แล้วนะ อันนี้ไซส์ต้องบอกว่าโคตรโคตรคุ้มเลยนะครับโคตรโคตรคุ้มเลย ไลฟ์ดูกันเห็นนะครับก็แล้วก็ส่งจริงด้วยแล้วก็ผมไม่ได้โพสต์มาเพื่อสร้างกระแสนะว่าขายแล้วคือขายจริงๆวันนี้เป็นวันที่ลูกค้าเรานัดว่าจะคือเขาเขาซื้อเนี่ยแล้วเขาบอกว่าขอมาเอาช่วงประมาณสิ้นเดือนต้นเดือน วันนี้ก็เป็นวันที่ลูกค้าบอกว่าเออผมพร้อมที่จะมาเอาแล้วนะครับ ก็ก็มาเอาเห็นไหมผมก็ไลฟ์สดโดยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่เราเปิดเนี่ยที่สาขาสองตอนนี้ก็ ที่เราเปิดไม้ตัวห้าสิบต้นสามหมื่นเนี่ยนะครับซื้อสี่เซตแสนเดียวเนี่ย สี่เซตก็ สี่เซตก็ร้อยต้น แสนเดียวเอ้ยไม่ใช่สิสี่เซตสองร้อยต้น นะครับ แสนเดียวนะครับตอนนี้ก็มีซื้อกันหลายเซตมากนะครับ ทางที่สาขาสองเนี่ยผมไม่ได้มีโอกาสไปไลฟ์นะตอนนี้ถล่มทลายนะครับเมื่อวานลุงหมูพุ่นไปสามสองสามร้อยต้นเลยนะครับ นี่ส่งให้จริงๆนะครับนี่ขายจริงๆนี่ผมขายไปแสนเดียวนะครับทั้งหมดนี่แสนเดียว โคตรโคตรคุ้มเลยนะครับ ไม้ราคาหลักหมื่นทั้งนั้นนะครับไม้ราคาหลักหมื่นทั้งนั้นนะ เอาแค่ว่าเอาชุดนี้หลักหมื่นเนี่ยชุดนี้หลักหมื่นเนี่ยแค่ชุดนี้ก็คุ้มแล้วไม่รวมของแถมอีกต้นละห้าหกพันนะครับ ที่เป็นทุเรียนเบญจพรรณ รุ่นนี้ถ้าผมปลูกอีกกี่ปีถ้าเป็นผมสองปีครับรุ่นนี้สองปีก็เอาแล้วนะ รุ่นนี้เดินปลูกลงระบบรากเดินดีแตกพุ่มใหม่นะครับสร้างพุ่มพร้อมปีสองสองปีก็เริ่มเห็นดอกแล้วครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นผมเลี้ยงนะสองปีก็เอาแล้วครับ เพราะเวลาลงดินเนี่ยนะครับระบบรากเขาจะเดินเพิ่มเติมนะครับแล้วทรงพุ่มเขาจะแตกกิ่งแตกก้านเพิ่ม แต่กิ่งแตกก้านหมายความว่ายังไงนะครับ ก็แบบนี้แบบนี้นะครับมันก็จะแตกกิ่งแตกก้านเห็นไหมเนี่ยครับ มันก็จะแตกคุณอย่าไปคิดนะครับเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งแตกก้านมาอีกเนี่ยมันก็กว้างขึ้นเวลาเวลาปลูกมันก็จะกว้างไปอีกกว้างไปอีกแตกกิ่งแตกก้านขึ้นไปเงี้ยนะครับเนี่ยแตกกิ่งแตกก้านอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสมบูรณ์นะครับให้ดูกันอย่างนี้ อ่าสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้มาไลฟ์บรรยากาศให้ดูกับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับก็ขึ้น ขึ้นอะไรรถสิบล้อรถสิบล้อนะครับแต่ว่าน่าจะไปไม่หมดหรอกคันนี้นะครับน่าจะไปไม่หมด เดี๋ยวอาจจะต้องหารถเพิ่มอีกคันหนึ่งครับปกติเนี่ยลูกค้าท่านนี้จะเอารถสิบล้อพ่วงมานะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าพอนะครับ แต่วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนใจ <laughs> ลูกค้าเปลี่ยนใจเอา เอารุ่นคันนี้มาก็น่าจะไม่พอนะครับน่าจะไปไม่หมดเดี๋ยวต้องไปอีกคันหนึ่ง อ่ะโหเข่งใหญ่เนาะใหญ่จริงครับใหญ่จริง ดูคอดูดูตอดูต้นเลยนะครับก็คุ้มนะครับ เวลาเราเปิดขายนี่เราขายกันแบบด้วยความจริงใจนะครับ ราคาที่ผมโพสต์เนี่ย ทุกท่านเรียกว่าเดือนนี้นะครับเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ขายกันแล้วแต่นะครับคุณมาที่สวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ได้เลยนะเพราะไม้ราคาของผมเนี่ยเปิดเนี่ย ราคาถูกกว่าข้างนอกอยู่แล้วนะครับ เอาแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีรุ่นสามร้อยห้าสิบโปรโมชั่นเนี่ยนะครับที่สูงระดับไม้ระดับเกรดห้าร้อยบาทเลยนะ ไม้ห้าร้อยนี่ผมขายสามร้อยห้าสิบเลยนะครับตอนนี้นะโปรโมชั่นอยู่ใครก็มาดูได้นะครับต้นถุงนะ เข่งเท่าไหร่มีเข่งหมื่นมีเข่งห้าพันครับ สำหรับโซนนี้นะครับสำหรับโซนนี้นะ ที่ผมวางขายไว้นะครับ แต่ เซตเนี้ยผมผมเหมานะครับผมเหมาวันนั้นผม ผมอยากจะรู้ไงว่า มีเพื่อนสมาชิกเนี่ย จะซื้อจริงไหมนะครับจะซื้อจริงไหมจะมีเพื่อนสมาชิก ไว้วางใจเรามากถึงขนาดไหนที่จะยอมจ่ายเงินแสนนะครับ แต่ผมก็ให้คุ้มค่านะผมบอกว่าร้อยต้นนะ ผมบอกว่าเหมาหมดเนี่ยทั้งล็อกเนี่ยหมดร้อยต้นนะ ผมบอกว่าเหมาหมดเนี่ยร้อยต้นแสนเดียวแต่ผมให้เกินนะครับเพราะมันเกินมันเกินหนึ่งร้อยต้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็ร้อยร้อยบวกบวกอ่ะบวกเยอะด้วยนะครับที่ผมให้เขาไปนะครับ โอ้โหดู อย่างนี้เลยคุ้มๆนะครับ ราคานี้เรียกว่า เพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ยได้ดูตอนไลฟ์เนี่ยครับ เรียกว่า เกลียวกราวกันเลยนะราคานี้นะครับกับไม้เกรดนี้นะครับ ไม้เกรดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใครที่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับคุณ อาจจะได้เห็นนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไปปลูก เยื้องๆตรงข้ามสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ปลูกเยอะแล้วนะครับปลูกเอาผมไปปลูกเยอะแล้ว ร้านผมอยู่ที่แก่งหางแมวครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีครับ นะหลายท่านแบบยังไม่รู้จักเรานะเยอะนะจริงๆขนาด ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีผู้ติดตามหลักหลายหลักแสนกว่านะยังยังมีคนไม่รู้จักเยอะนะครับลองติดตามดูครับกับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ นะครับ เราทำธุรกิจขาย พันธุ์ทุเรียนนะครับมากว่าสี่ทศวรรษแล้วนะครับสี่ทศวรรษแล้วนะครับสี่สิบปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หายห่วงได้ครับเพราะเราไม่ใช่เจ้าใหม่นะครับเราทำมาสี่สิบปีแล้วนะครับเราเป็นเจ้าดั้งเดิมเลยนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ ทุกทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับไม้เข่งเนี่ยนะผมผมพูดได้กล้าพูดได้เลยนะครับว่าเราคือเจ้าแรกที่ผลิตไม้เข่งในประเทศไทยนะครับ ทุเรียนเข่งในประเทศไทยเนี่ยทุกท่านเห็นเยอะๆตอนตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงใครเป็นเจ้าแรก ต้องลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์การเลี้ยงไม้ของเรานะครับเราเลี้ยงให้ มีหลายท่านมีมีหลายทฤษฎีมากนะครับในการทำไม้เข่งนะครับแต่ในการที่เราทำไม้เข่งเนี่ยนะเราตั้งเป้าในเรื่องของ segment ของการช่วงระหว่างไม้โตกับไม้ล้อมนะครับที่มันหายไปนะครับเราก็ทำเติมช่องว่างเพราะฉะนั้นไม้วัตถุดิบที่เราเราทำการเลี้ยงเนี่ยนะครับ เราจะใช้สำหรับเพื่อสำหรับการเลี้ยงโดยเฉพาะไม่ได้ขายไว ไม่ได้ทำเพื่อจะขายไวแต่ทำเพื่อขายเน้นคุณภาพครับระบบรากสมบูรณ์ หนักแน่นอนเข่งนะครับไม่ใช่ยกมาแล้วหิ้วปิวได้เลยครับคือ เรียกว่า ละต้องใช้โฟล์คลิฟต์อะบอกได้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณดูนะ คุณดูใช้คนผมคนผมยกนะระบบคือวัตถุดิบที่ผมใช้ในการปลูกต้นเนี่ยหนักจริงๆนะครับ ดูดูดู นี่นักมวยนะ นี่ต้องระดับนักมวยยกนะ นี่แชมป์เควันนะใช่ไหม เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเป็นแชมป์อะไรอยู่ เฮ้ยบอกเป็นนักมวยหน่อยดิ นี่คือนักมวยนะครับทีมงานผมเนี่ยที่ที่นี่สะสมแต่นักมวยนะ <laughs> โอ้โหหนังจริงหนังจริงนะครับพี่ดูอย่างนี้นะครับ
มันต้องยกแถบนี้
โอ้โหหนักครับบอกได้เลย และนี่คือราคาที่โคตรคุ้ม
มันกดแถบนู้นไม่ได้อะอย่ายกพี่อ่ะ
โดยแบบนี้เรียกสองปีครับ มีสองปีสามปีมีสองปีสามปีมีครับ แล้วแต่นะครับราคานี้เรียกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเพราะเป็นราคาที่ผม ผมให้กับ เปิดไปนิวโคนก็จับโคนหน่อยจับโคนโชว์หน่อยดู โอ้โห สุดเลยครับ มีต้นหมื่นมีต้นห้าพันมีต้นหมื่นมีต้นห้าพัน แต่ผมบอกเลยครับว่าทุกท่านถามราคาผมเนี่ย ผมขายทั้งหมดเนี่ยแค่แสนเดียว เพราะว่าผม ผมจัดโปรโมชั่นตอนนั้นนะครับด้วยความที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าผมจะมีฐานแฟนที่เป็นเพื่อนสมาชิกของเราเนี่ย ที่เป็นเกษตรกรนักลงทุนเนี่ยนะครับซื้อไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมขายไม่ถึงชั่วโมงนะผมเปิดราคาไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวครับ แค่บอกว่า เอาไหมคือสั่งซื้อทันทีนะครับสั่งซื้อทันทีและชุดนี้ก็เช่นเดิมครับที่จะต้องไปที่บุรีรัมย์ครับ สนามฟุตบอลบุรีรัมย์เยื้องๆนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่มีจันทบุรีหนึ่งด้วย มีจันหนึ่งด้วยครับมีเบญจพรรณด้วยนะโซนนี้นะ มีจันหนึ่งด้วยนะครับนี่เลี้ยงไว้นะครับนี่มีจันสองด้วยเขาไม่ได้แค่ในหมอนนะ เขามีพันธุ์แปลกๆที่อยู่ในตรงนี้ที่ผมให้ไปด้วยนะครับ เรียกว่า เรียกว่าสุดคุ้มเลยนะสุดคุ้มเลยนะ ดูดิ อันนี้ผมปลูกไว้ผมจะเสริมรากผมไม่ได้เสริมนะครับ ว่าจะเสริมรากที่โตขึ้นมาแล้วเนี่ยโตแข่งกันมาเลยนะเดี๋ยวถ้าเพื่อนสมาชิกไม่เอาก็ตัดทิ้งนะครับตอนแรกว่าจะมาเสริมราก เป็นไงบ้างยกนิ้วหน่อย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะอ่า <laughs> อ่านี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเวลาปลูกก็แตกกิ่งแตกก้านหมดนะครับ อายุมันได้แล้วอ่ะมัน feeling มันได้แล้วครับอายุมันได้แล้ว นี่ถ่ายให้ดูกันสดๆตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยไปไหน YouTube นะ เดี๋ยวผมเปิดราคาโปรโมชั่น อะไรขึ้นมาอีก ใครพร้อมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคุณจะต้องรีบครับเพราะว่า สนใจจริงๆนะครับเพื่อนสมาชิกของเราเนี่ยแล้วก็ ไม้เนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกผมเนี่ยท่านนี้เนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยหลายร้อยแล้วนะเป็นไม้แบบเข่งแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อผมเปิดโปรราคาโปรโมชั่นแบบนี้เขารู้ราคาอยู่แล้วนะครับว่าราคาที่ไม้แกร่งๆอย่างที่เราเลี้ยงเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่พลาดที่จะต้องซื้อทันทีนะครับถ้าไม่ไม่ดีจริงไม่ซื้อต่อนะครับถ้าไม่ดีจริงไม่ซื้อต่อนะ ผมมีลูกค้าเลี้ยงไม้ใหญ่ทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะ เอาพูดตรงๆนะครับคนที่ประสบความสำเร็จก็จะซื้อซ้ำอย่างมากมายมโหฬารนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับแต่หลายท่านก็ ไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับ ก็ผมใช้คำว่าหลายคนก็จะไป อิงทฤษฎีใน มากมายนะผมพูดเลยนะคือเราก็อธิบายไปแล้วคุณควรทำยังไงนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยเรา เรามีเรามี เรามีความรู้หลายแบบจัดนะครับก็พยายามอิงสักคนหนึ่งนะเวลาเพื่อนสมาชิกปลูกเนี่ยอิงสักคนหนึ่งนะครับอิงหลายอย่างก็ เยอะเกินนะครับเยอะเกินบางบางบางท่านก็ได้ข้อมูลจาก เขาเรียกว่าเทคนิคการ ใช้ยาเนาะว่าเขาจะต้องใช้ยาแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีข้อมูลพวกนี้เยอะนะครับ แต่ถ้าแบบคนความสวนจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเขาก็ปลูกเลี้ยงนะครับ ระบบรากอะไรถ้ามีก็ตัดแค่นั้นเองนะครับเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็ให้ดูบรรยากาศจริงๆนะเราก็เลี้ยงตรงๆเลี้ยงแบบคนทำเกษตรนะ อ่า ขนครับขน อ่านี่ครับขนขึ้นไปอย่างนี้ ขนหมดนี่เลยนะครับขนหมดนี่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารุ่นใหม่มาลง น่าจะขนข้างในมาอีกนะครับรุ่นมาลงนะครับแต่รุ่นนี้ เรียบร้อยครับ มีเจ้าของแล้วผมบอกไปแล้วนะครับปักป้ายจองไว้เลยนะ อ่า สุดๆครับสุดๆฝากไลค์ฝากแชร์ได้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ได้ครับเพราะเราคือ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ สี่สิบปีครับ สี่สิบปีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราสี่ทศวรรษครับ กับกิจการ ตรงนี้นะครับ ขายกล้าพันธุ์ทุเรียนใช้คำว่าขายกล้าพันธุ์ทุเรียนเลยนะครับสี่สิบปีแล้วนะครับ สี่สิบปีแล้วนะ มีมีเกษตรกรทั้งรุ่นใหม่นะครับแล้วก็นักลงทุนรายย่อยรายเล็กรายใหญ่มากมายนะครับแล้วก็เกษตรกรแปลงใหญ่หลายท่านนะครับ ที่เป็นลูกค้าไว้วางใจเรามา ปลูกขยายกิจการกันเยอะนะครับเพื่อสมาชิกท่านใดที่ เอ่ออยากจะลองปลูกทุเรียนดูนะครับก็มาคุยกันได้นะครับเพราะว่า เราไม่ใช่แค่คนขายพันไม้ครับแบบสโลแกนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำสวนด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา พูดแนะนำเนี่ยนะครับก็พูดแบบคนสวนนะครับพูดแบบคนสวนนะ ทฤษฎีก็มีรองรับบ้างนะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องประสบการณ์ที่จะแชร์กันเป็นแบบแบบ shortcut นะเป็นทางลัดให้ไปใช้กันได้เลยนะครับ หินหินหินมาหินมาโน่นโน่นเอานู่นมา ตรงนี้ครับโอ้โหสุดๆเลยนะ สุดๆเลยนะครับดูย้ายจับโคนหน่อยจับโคนจับโคนต้นนั้นหน่อยโอ้โหดู จับไม่มิดจับไม่มิดจับไม่มิดนะครับจับไม่มิดนะ รุ่นนี้ อ่าไปอีกครับไปอีกไปเรื่อยๆครับขนไปเรื่อยๆปลูกที่ปลูกที่บุรีรัมย์นะครับทีนี้ปลูกที่บุรีรัมย์นะครับ อ่า ผมบอกนะหลายพวกเนี้ยผมราคาเหมาแล้วไอ้พวกเนี้ย ผมก็ปลูกอย่างเงี้ยเวลาลุงหมูต้นไม้ปลูกเนี่ยเราปลูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งแตกก้านนะครับเวลาคุณลงดินเนี่ยนะครับ ดูโอ้โหมันหนักจริงนะ ระวังหักระวังหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่ากดพี่อย่ากดแค่พี่กดไม่ได้
อืม ดูกันสดๆตรงนี้ครับ เป็นไงบ้างบน ราคาเท่าไหร่มีคนถามผมเยอะนะมีหลักหมื่นหลักห้าพัน หลักหมื่นหลักห้าพันบอกงี้ครับไม้อายุเนี่ยพูดพูดได้เลยว่าปลูกอีกสองปีไอ้รุ่นนี้น่ะสองปีก็เอาแล้วนะครับ ถ้า คนสวนก็ดูกันนะครับเนี่ยดู ไม่ต้องพูดถึงความสูง โอ้โหดู สมบูรณ์แข็งแกร่งนะครับสมบูรณ์แข็งแกร่งอันนี้พวงมณีอันนี้พวงมณี นี่มีหมอนต้นหนึ่งตรงนี้โอ้โหไม่ต้องนี่ห้าเมตรป่ะเนี่ย สี่เมตรละมั้งเนี่ยต้นนี้สี่เมตรละมั้งสี่เมตรละมั้งต้นนี้ ปลูกไปนี่แตกพุ่มแตกกิ่งก็โอ้โห ไม่จะพูดอะไรเลยนะสวยจริงๆตอนนี้นะ ขนไปอีกครับขนไปเรื่อย สงสัยผมจะต้องไป เที่ยวบุรีรัมย์บ้างแล้วนะ ไปดูไปแวบๆดูพี่เขาปลูกที่แปลงนี้หน่อย <laughs> นะครับ คือน้ำไม่ถึงนะเพื่อนสมาชิกปลูกรุ่นเงี้ยหลายคนนะครับ ปลูกไม้ใหญ่จะปลูกเหมือนไม้เล็กอะนะ ปลูกรดน้ำน้อยอะคือไม้ใหญ่คุณก็เข้าใจว่ากินน้ำมากกว่านะครับ ยกอีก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 ไม่พอขึ้นอีกขึ้น
ถอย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 ติดติด
ถอยถอยอ่า กินน้ำไม่เยอะนะครับทุเรียนเป็นเพื่อใช้น้ำนะครับ <coughs> โอ้ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะ <coughs> ผมมีโปรโมชั่นเป็นไม้รุ่น สองพันห้าร้อย ซื้อสี่แถมหนึ่งเป็นไม้เข่งเบอร์เนี้ยเข่งประมาณเบอร์เนี้ยครับซื้อสี่แถมหนึ่งผมมีอยู่นะเป็นหมอนทอง แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับอยู่อีกที่หนึ่งใครสนใจคุณสอบถามได้นะครับสามารถจัดส่งได้นะครับสี่แถมหนึ่งผมมี ก็ถือว่าสูง นะครับ มีอยู่ที่ขายหมดแล้วครับขายหมดแล้วนะครับ
น้องบอกว่าให้เอาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วจะเติมของยังไงอีกคันมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เธอให้แหว่งแหว่งแบบเนี้ย
อ่า ได้เลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวข้างหลังเอาชุดนี้ไป
ไม่หมดไม่พอแล้วไม่ทันหมดนะ บอก
อ่า
ผัดของ
เดี๋ยวตบนี้ เอานู้นไป เอานู้นไปตามนู้น
คนเดียวขอเข่งใหญ่อย่างเดียวแล้ว
ขอแข่งใหญ่เหรอ
ทำไมอะแก้ว
ทำไมอ่ะ ทำไม
มันจะหมดไหมล่ะแถบเนี้ย มันไม่หมดเข่งเล็กก็ไม่หมด
รถวีทีมาถาม ถามจ้อนว่าหารถได้ยัง
เออเพราะว่ามันมัน
บอหาจ้อนว่าได้รถได้ยังที่จะหาลูกค้าหาเพิ่ม
รถลูกค้าได้ยังพี่
รอดูครับ
ที่ว่าให้หายคันหนึ่งอ่ะพี่
อ่า
มันไม่หมด
โอ้สองคัน ไม่หมดแน่ๆพี่
มันไม่ถึงครึ่งเลย
สองคันอ่ะต้องมาอีกสองคันอ่ะ
วางรถลองรถรถมา
หรือว่าจะเอาพ่วงหรือว่าจะเอาแค่หกร้อย พ่วงหนึ่งอ่ะมาหนึ่งพ่วงอ่ะใช้สองคัน
พ่วง
เอาพ่วงมาใช่ไหมคะ อืมเอาพ่วงมาต้องอีกหนึ่งพ่วง
มาพี่
เดี๋ยวรอขึ้นคันนี้กันขึ้นให้เยอะขึ้นให้เยอะ อ่า แบบนี้นะครับผมไลฟ์คร่าวๆประมาณนี้นะผมขอเคลียร์งานนิดนึงนะครับหาเรื่องรถนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าเอารถสั้นมานะ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับสโลแกน ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับระวัง ระวังมิจฉาชีพหลอกเป็นเรานะครับ อันนี้คือเพจจริงครับ แล้วสอบถามได้ครับที่ LINE แอด kingpandurian นะครับข้อมูล คุณดูไลน์นี้คุณเข้าไปดูที่เพจผมได้ครับผมมีข้อมูลการติดต่ออยู่แล้วนะครับ กับตรงนี้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ สวัสดีครับ